สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถมือสองนะครับและท่านใดที่สนใจที่จะประกาศขายเราก็ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับก่อนอื่นก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผม